เดียจะบอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยทำงาน วัยเรียน หรือว่าอยู่ในช่วงสูงวัยของเราก็แล้วแต่ค่ะ หลายคนเนี่ยจะประสบกับคำที่เรียกว่า Burnout ซึ่งในยุคนี้เนี่ยเรามักจะใช้คำนี้กันค่อนข้างเกลื่อนมากเลยนะคะ มันกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานไปแล้วค่ะ ทุกอย่างเร่งรีบ มี deadline เต็มไปด้วยความคาดหวังจากทั้งองค์กร เราอยากจะแข่งกับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งคาดหวังจากตัวเองค่ะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีงานวิจัยระดับโลกชิ้นหนึ่งนะคะ ทดลองกับพนักงานจริงค่ะ เขาพบว่ากลุ่มที่ฝึกสมาธิแบบออนไลน์ทุกวันเพียง สิบ นาทีเนี่ย ความเครียดของเขาลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คะแนน Burnout ก็ลดลงมากๆ พนักงานรู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้น แล้วก็จัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจค่ะ พนักงานเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ฝึกเพื่อหนีความเครียดจากการทำงานนะคะ แต่เขาฝึกเพื่อเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่ถูกกลืนไปกับชีวิตของการทำงานนั่นเองค่ะ